2 1 3 เสื้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 พุทธังบังตาธัมมังบังตา สังฆังบังตา มือทองของจันเอ๋ยเนเอ๋ยอยู่กับพ่อเธอลูก มือทองของจันเนเอ๋ยอยู่กับแม่เธอลูก เพียง รอรับตังค์
It go like.
นี่ แล้ววันนี้ดูเรามีจดหมายสุดเซอร์ไพรส์พิเศษจากสตอมกัปตันอดีตหัวหน้าเรือ ส่งเมลมาว่าผมรู้ว่าวันนี้จานตองเกือบหลับ แต่ผมเชื่อว่าจานตองจะกลับมาได้ด้วยการกด EX แล้วส่งมาให้ 5,000 แบบนี้ ถามว่าเราจะเอาไปทำอะไร เอาลง stream ดิครับ กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายจุ๊ๆแล้วเจอกันฮะ เราได้เกือบ 2,000 เลยนะเว้ย ถ้าเราไปชิ่งตอนนี้เราได้เกือบ 2,000 บาท 2,000 2,000 2 5 4 2,000 บาท หุย จานตียังไงใช้หินไงอะจานใช้หินยังไงเอาไหนบอกมาดิ ผมจะแบบเอาตามแบบสูตรกับสตอมกับตันเบอร์หนึ่งของการตี EX ใน Cabal ใช้หินอะไรบ้าง บอกสูตรมาให้หมดเลยพิมพ์มาให้หมดเลย มา ดูคนนี้เขาตี X5 เสร็จมาแล้ว2ชิ้น X4 ไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 20 ชิ้น อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น จริง บอกเลยวันนี้ เมื่อวานซืน 2-3 วันที่แล้วเขาได้มา4ชิ้น คิดดู อ๋อหมายถึง X ไม่ขนมเบื้องฮะพอดีเขาฝากเพื่อนที่เขาซื้อกลับมาประเทศไทยกลับมาซื้อมาให้4ชิ้นนะ อะไรจะบ้าเหรอไม่ใช่ โอ้แต่เดี๋ยวก่อน ใครคิดว่าคุณจะหยุดแค่นั้นอย่าลืมนะเว้ยการที่คุณตีคุณน่ะถ้าการที่คุณคิดว่าคุณตีแล้วคุณจะเงินหายไป 2,000 อ่ะอันนั้นน่ะอย่าตี คุณต้องคิดว่าคุณตีป๊บแล้วติด X4 โบ้พอ X4 โบ้ขายได้ 20,000จะแค่ ฟังนะ เราได้มา 5,000 M ใช่ป่ะเราใช้ทุนในการตีประมาณ8เม็ด8เม็ดประมาณ8เม็ดใช่ป่ะสมมติใช้ X10 เม็ดละ100เนี่ยเราเสียไป800เรากำเราแน่ 4,200 ไอ้ถ้าตีติดชิ้นนี้ขึ้นไป 20,000 กูได้ 20,000 กูได้มา 24,000 เลยนะเว้ย อะใครจะเป็นเศรษฐีอะฉันนะสิอะฉันนะสิ กดเลยอะไรก็ได้แค่บอกมือทองของจานเนกดเลยอะไรก็ได้แค่บอกมือทองของจานเนได้ครับจาน X4 เหรอ ผมถึงบอกไงอาจารย์ปิยทัศน์ว่าถ้ากลัวเนี่ยอย่าตีนี่ จริงๆกูก็กลัวแหละแต่พอดีกูได้เงินมาไง กูก็ไม่กลัวไง ว่าไงดีวะ มันใช้กี่เม็ดวะ อ๋อ8 เม็ด8 เม็ดโอเค8 เม็ด8 เม็ดโอเคเข้าใจแล้ว10ล้วนมันก็11ล้วนเลย งั้นก็11ล้วนไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8ย้ายไปชนะหนึ่งครั้งแล้วเราตี ปึ๊บ ใจเต้นตึบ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 เลยเฮียเอ้ย2 1 3เสื้อ1 2 3 4 5 6 7 8พุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตามือทองของจันเอ๋ยเนเอ๋ยอยู่กับพ่อเธอลูกมือทองของจันเนเอ๋ยอยู่กับแม่เธอลูก เพียง รอรับตัง เช็ดขี้ โอ้โหไอ้สัส ฉันที่กรี๊ดเลย แม่จ๋าช่วยมา แม่จ๋าช่วยมาด้วยแม่จ๋า ว่าไงจะเด็กคนมือทอง